ยังคงอยู่กับรายการดาราเดลี่นิวส์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะไก่จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปตามหนึ่งงานนะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งงานดีๆค่ะ ที่รวบรวมนะคะเหล่าบรรดาคนดังมาเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณโตโน่ภาคินนะคะ
ค่ะ
หรือว่าโตโน่เดอะสตาร์ที่เพิ่งได้รับรางวัลมาสดๆร้อนๆโทรทัศน์ทองคำนะคะ
ค่ะ
คุณตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านค่ะ คุณหนุ่มชาชาชาพอสรันนะคะแนทซักซีดน้องนทเดอะสตาร์ก็มาคุณป๊บธนวัฒน์ก็มา
พี่ปอมาด้วยเหรอ
เยอะมากๆใช่เยอะมาก ๆ เลยนั่นเองนะคะ กับงานนี้ค่ะ งาน Yamaha Thanks Press Party Million Thanks for the Millennium Press นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ได้เชิญพรีเซนเตอร์คุณเป้อารักษ์ก็มานะ
ค่ะ
ในงานเองนะคะ ก็ตามคอนเซปต์ของงานค่ะ ก็คือ Millennium นั่นเอง ทุกคนก็ร่วมใจกันมาเลย มาสร้างความสนุกสนานนะคะ กับพี่ๆสื่อมวลชน
อ๋อ ก็คือทุกคนต้องแต่งตัวเป็นแบบว่า millennium
ในงานนี้ก็ Millennium ในงานนี้นะคะ ก็มีเซเลบริตี้สาวสวยนะคะกุ๊กไก่ไปด้วยค่ะ
millennium หรือเปล่า
ดิฉันก็ millennium เบาๆ
อ๋อ
เบาๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศของงานนี้กันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดจัดงาน Yamaha Thanks Press Party Million Thanks for the Millennium Press โดยมีดารานักแสดงรวมถึงพรีเซนเตอร์ชื่อดังอาทิโตโน่เดอะสตาร์ตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้านโหน่งชาชาชาพอสลัน น้องแนทซักซิดโป๊บธวัฒน์ตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งภายใต้คอนเซปต์ Millennium งานนี้เหล่าดารานักแสดงก็แต่งตัวมาตามคอนเซปต์ของงาน แต่ละคนก็ไม่ยอมน้อยหน้ากันเลยทีเดียว
ดูแค่ชุดก็น่าจะรู้นะครับว่าความพร้อมผมมากขนาดไหน ชุดเกล็ดปลานี่ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ วันนี้เขาให้ร้องคนละเพลงนะครับ เราก็เลยเตรียมเพลงที่เราชอบมา ชื่อเพลงว่าเพลง ถามใจ ของพี่ๆวงซูเปอร์กลูครับ
มีร้องเพลงรวมเพลงหนึ่งจริงๆเป็นคนร้องเพลงไม่ค่อยเก่งครับ แต่ก็ พยายามจะ ให้ถูกเนื้อไว้ก่อนพอดีผมร้องเพลงรวมกับ โตโน่มาฮะหรือว่ากับแล้วก็น้องพอสก็ต้องให้น้องเขาช่วยแหละครับ <laughs> ก็ไม่ได้กังวลอะไรมาก ก็เป็นพรีเซนเตอร์กับรุ่น มีโอ115หัวฉีดครับผมดีใจครับภูมิใจมากเลยครับที่ยามาฮ่าให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้ฮะคิดว่าคงจะไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่มีระเนียมมากก็คือแค่ประมาณ คุมโทนสีไว้ดีกว่า ให้มันดูแบบว่านิดนึง
จริงวันนี้ก็ มีอะไรมาโชว์นิดหน่อยนะฮะ ก็ติดตามดูกันแล้วกัน millennium ของพับ millennium เบาๆฮะมันหาเงาเงาไม่ได้ เราก็เลยแบบ เอาใส่สีสีมาแล้วกันนะฮะและมันไม่เงาอะฮะเงานิดเดียวครับ โชว์เพลงอะฮะ ก็ คิดอยู่ฮะว่าจะร้องเพลงอะไร อยากฟังเพลงอะไรอะมีอยู่สองเพลงตอนเนี้ย มี Unlovable กับเสียงที่เปลี่ยนครับของเบลดีใจมากๆครับรู้สึกอบอุ่นนะเพราะว่ายามาฮ่าเนี่ยบอกว่าเขาอบอุ่นจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับสูงหรือว่าตั้งแต่ทีมงานอะไรนะฮะแบบว่าน่ารักทุกคนเลยเวลาทำงานด้วยแล้วแบบ happy นะฮะเวลาเจอกันก็แบบทักทายกันเหมือนแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
การแต่งตัวในธีมมิเลเนียมของหนุ่มๆทั้ง 3 คนก็ได้ผ่านไปแล้ว คราวนี้มาถึงสาวๆกันบ้าง งานนี้สาวๆไม่ยอมน้อยหน้าฝ่ายชายเหมือนกัน ไปดูกันว่าจะมีใครบ้าง
ว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่างานนี้นะคะก็มีคนมาเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นธีมแบบว่าแนทไม่เคยใส่เลยค่ะ Millennium นั่นเองนะคะ จริงๆชุดนี้เนทก็ยังไม่เคยใส่เลย ก็งานนี้เป็นงานแรกเลยค่ะนี้ก็จะขึ้นไปร้องเพลงค่ะ ก็ต้องร้องนิดนึงค่ะ เพราะว่าจริงๆเนทก็ถนัดเพลงแบบแนวป๊อปร็อกอะไรอย่างงี้มากกว่านะไม่ค่อยร้องแบบว่าชิลๆอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยร้องวันนี้น่าจะไม่ได้จับค่ะ เพราะว่าห่างหายจากการซ้อมไปนิดนึงค่ะ แต่ว่าเร็วๆนี้นะคิดว่าคงมีเล่นบ้างค่ะ ฝึกซ้อมร้องเพลงอะค่ะ เตรียมหาชุด เพราะว่าพอได้ยินธีมว่าเป็นมิเลเนียมเป็นแบบว่าอวกาศหน่อยก็ต้องไปหาชุดกันเลยทีเดียวค่ะ เพลงเดียวค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีศิลปินค่อนข้างเยอะที่จะมาร่วมในงานก็ร้องคนละเพลงใช่ค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะทำให้ตุ๊กกี้เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ดีใจมาก ขอบคุณยามาฮ่าที่ให้โอกาสดีๆกับเราจะอยู่ด้วยกันนาน ๆ นะคะ เราเป็นงานอีเวนต์อย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วค่ะ ธรรมดามากกับการที่แต่ว่าวันนี้เต็มที่ตรงที่ว่าเสื้อผ้าหน้าผมตัดใหม่เสร็จเมื่อคืนตี 3:30ค่ะธีมเขา millennium จัดเต็มทุกอย่างค่ะ เต็มที่งานฟรีก็จ่ายเองเพื่อแดนเซอร์ อยากให้งานสมบูรณ์แบบค่ะ เพราะว่า อยากให้ทุกคนสนุกสนุกค่ะ ดูใหญ่ ๆ เยอะๆดีที่สุดแล้ว
สำหรับคราวหน้าทางบริษัทไทยยามาฮ่าจำกัดจะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกเมื่อไหร่ต้องรอติดตามชมกันค่ะ
นี่คุณป๊อปร้องเพลงด้วย
ที่เห็นนี่ ที่เห็นนี่นะ
ค่ะ
เต็มสุดคือคุณตุ๊กกี้
ใช่แดนเซอร์
<laughs> จะเต็มมาก
พี่ตุ๊กกี้ติดขนตาปลอมตั้งแต่5 โมงเย็นกว่าจะเสร็จอะกว่าจะได้โชว์2 ทุ่มอะไรอย่างงี้
เราชอบแบบคุณตุ๊กกี้ต่างหูข้างเดียว
เก
เป็นเทรนด์ใหม่แนง
๋ๆพี่ตุ๊กกี้บอกว่าชุดจะตัดเสร็จเนี่ยตี 3:30ของวันที่จะมีงานอะ
อือฮะ
แล้วก็แอบเห็นเขาก็นั่งแบบเหมือนแบบซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยในงานคือทุกคนก็จะเตรียมโชว์มากันน้องนนท์ก็เตรียมโชว์มายังมีแบบคือต้องบอกเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยที่ตั้งใจมาในงานเนี่ยคือตั้งใจจะมาแบบมอบความสุขเป็นการมาขอบคุณจริงๆขอบคุณกับพี่ๆสื่อมวลชนเองนะคะที่นำเสนอข่าวสารของยามาให้กันมาอย่างต่อเนื่อง
เออ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะคะก็
กุ๊กไก่ไปทำหน้าที่อะไรไม่บอกเล่าเลย
กุ๊กไก่ เป็นพิธีกรภาคสนามค่ะเพราะพี่โบยเป็นพิธีกร
ค่ะ
on stage นั่นเองกุ๊กไก่ก็ว่างนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นเหมือนกันค่ะ ไม่ต่างจากคนอื่นเลยค่ะจริงๆค่ะ
ค่ะแต่เขาถ้าเกิดเขาให้เป็นเอ็กซ์ต้าเบาๆอย่างเงี้ย
ก็ข้างๆนั่งซ้อนพี่โป๊ปได้นั่งซ้อนพี่โป๊ปได้นั่งซ้อนโตโน่ได้ไม่มีปัญหาเลยคุณพอสรันคุณเป้อารักษ์ได้หมดเลยค่ะ
นะก็ถ้าเกิดว่าพี่ป๊อปเบรกแรงอะไรอย่างเงี้ย
กุ๊กไก่ก็จะอุ้ยถลาเกาะเลยทันที
นั่นไง
นะคะ
นั่นไง ถ้าทำพี่โป๊ปนี่จะ
เครียดแล้วล่ะออกไปแนวเครียด
คือไม่คือแบบว่ารู้สึกแบบเปลืองเนื้อเปลืองตัวนะ
เป็นเรื่องตัวอ้าว
เออนั่งขับคนเดียวเท่ๆดีกว่า
ก็มีสาวข้างกายจะได้รู้ไงว่าถ้าเกิดมาพี่โป๊ปเนี่ยปลอดภัยนะนึกออกไหม
ไม่ก็จะบอกว่ายามาฮ่าเนี่ยสามารถนั่งได้สองคนสบายๆใช่ใช่เขาจะแบบแนวแบบเป็นมอเตอร์ไซค์แฟ่ชั่น
ใช่แต่ละรุ่นนี่น่ารักด้วยนะ ฟีโน ใช่มีแบบมีหลายรุ่นมีโออะไรอย่างเงี้ยมีหลายรุ่นน่ารักใช่ก็อาจจะติดตามละกันนะคะกิจกรรมดีๆแบบนี้เราจะนำมาฝากให้คุณผู้ชมเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
ได้มาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะแต่ตอนนี้ไปเบรกก่อนเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะมีเรื่องราวของซุปตาตัวแม่นะคะคุณอ้ำพัชราภาค่ะ
พักสักครู่ค่ะ
พบน้อง